สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนครับ อยู่กับผมบาสเดินป่าพาหลอนครับพี่ๆเพื่อนครับ ซึ่งวันนี้นะครับพี่ๆเพื่อนครับ ผมก็ได้กลับมาคนเดียวอีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ผมกลับมาในป่านะพี่ๆเพื่อนในป่านะ ก็ไม่รู้ว่าพี่ๆพี่พี่ๆเพื่อนคิดถึงป่ากันหรือยัง ซึ่งวันนี้ผมก็มานะ คิดว่าเดี๋ยวเราจะลองเดิน หาดูนู่นหาดูนี่นะพี่ๆเพื่อน ไม่รู้ว่าในค่ำคืนนี้เราจะได้พบเจออะไรหรือเปล่าก็ต้องฝากพี่ๆเพื่อนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ก็ก่อนที่จะไปผมต้องขอแล้วหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปพี่ๆเพื่อนถ้าพร้อมแล้วก็เราไปกันดีกว่าจะเสียเวลาเลยเพราะตอนนี้ก็ดึกแล้วด้วยโอเคครับพี่ๆเพื่อน โอ้โหรกมากนะ อันนี้ก็จะเป็นร่องรอยของไก่ป่านะพี่ๆเพื่อนเห็นไหม นี่นะ โอ้โหเยอะเลยนะ ไม่รู้ว่ามันนอนอยู่แถวนี้หรือเปล่านะ พี่ๆเพื่อนครับถ้ามันนอนอยู่แถวนี้ก็จะดีนะ ผมจะได้ถ่ายให้พี่ๆเพื่อนได้รับชมกันด้วยนะ ทางพี่ๆเพื่อนครับ ผมได้พบกับงูนะ งูนะนู่นนะ เห็นไหมครับ นี่นะ ไปไหนแล้ว ไม่กล้าเข้าไปยุ่งใกล้มันเลยนี่นะ นั่นแหละนั่นแหละเห็นไหม เห็นไหมครับ อันนี้คือผมซูมนะไม่ใช่ผมอยู่ใกล้มันขนาดนี้นะ นี่นะถ้าผมอยู่ห่างจากมัน ดูนะ ไม่รู้ว่ามันทำอะไรนะ ดูนะ ดูดิพี่พี่เพื่อน มันนิ่งไปแล้ว มันลงไปแล้ว เห็นไหม ดูดิ เดี๋ยวเราจะลองนั่งดูมันสักพักหนึ่งนะพี่พี่เพื่อน ขยับแล้วขยับแล้ว ใครที่เดินป่า ก็โปรดระวังด้วยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่บนสันของเขานะ คือถ้าอยู่บนนี้จะได้ยินเสียงทุกอย่างเลยนะพี่ๆเพื่อน ใครที่เดินป่าก็โปรดระมัดระวังกันด้วยนะครับ ใครไม่มีไฟฉาย ใครไม่มีอะไรผมจะลอง คือมันสิ้นสุดอยู่ตรงนี้ใช่ไหมพี่ๆเพื่อน จะลองดูดิว่า มันมุดรูไปเหรอ อ๋อนั่นไง เจอไหมครับ เจอไหม เจอไหม ผมไม่ได้ยุ่งมันนะผมจะเคลียร์ ให้พี่ๆเพื่อนได้รับชมมันเห็นไหม นี่ครับ โอเคเราไม่ยุ่งมันดีกว่าไป โกจาเย็นนะ โกเย็นนะ
เฮ้ยมันอะไร
我过来，
มันอะไร
我来说一下。
เนื้อข้าใบมีเสื้อชีวะก็ ครับ
มันอะไร
ใครครับนั่นน่ะ
โอ้ก็เพิ่มว่ามันอะไร
เป็นไรกันครับ
เนี่ยเอาขึ้นมันอะไร
ผมมาป่า
อ่า
แล้วพวกคุณเป็นใครครับ พวกคุณเป็นใครครับ
你比มันอะไรเนี่ยเอาขึ้นมันอะไร
อันนี้ใช่ป้าองค์หญิงกับ
有了，他们我那个啦，有个这个啦，哎。
เขาไม่ใช่ป้าองค์หญิงนะพี่พี่เพื่อนเขาไม่ใช่ อันนี้ด้วยไม่รู้ว่าเขาเป็นใครนะ เขาบอกว่าเขาอยู่ในป่าสองผัวเมียเอง แล้วพวกคุณเป็นใคร
有带去呢，我的那个了，มันอะไรมาควะเนี่ยเอาขึ้นมันอะไร เอาขึ้นมาบาลกี ရအိုထမှုနေကလည်းမနလဲအခုမပါလေကေ
อยู่ๆได้เจอเนี่ย ไม่รู้ว่าพวกเขาเป็นใครนะพวกคุณเป็นใครครับชื่ออะไร
အဲရချူနေအိုးရဲ့ကောင်ရမီအိုးရဲ့
น้ำเมยมาชชนะแหละ
ရအိုးတိုက်ခိလရမနဲ့အိုးတိုက်ခိလမနလဲမခွာ
น้ำเมยไปแล้วแหละ
ရမီအိုးရဲ့
น้ำเมยไปแล้วแหละ ฮะ น้ำเมยไปแล้ว
哎呀妈妈跑痛，
นั่นแหละ
啊妈妈跑痛，
ผู้ท้อง เนื้อว่าไปแล้วเมยชื่อนั่นแหละ
มาขี้
โมคี ผู้ท้องโมคี เมเชีย
เออ
မေးပါလေ
อันนั้นมาขี้อย่ามา跑痛，
เนเมคี
อืม
เออผู้ท้อง
อืม
ผมจะแปลให้นะพี่พี่เพื่อน หมีคนเนี้ยหมี คนเนี้ยเสือ แล้วพวกคุณทำอะไรกันเนี่ย ฮะ ผมถามพวกคุณทำอะไรกัน
ရအိုဖေးလမနလဲနေအခုမပါလေကေအာတမုနကအိုးရတက်ခိလမနလဲ
เนเมชนะแหละ ฮะ
မိုင်က
ฮะ
杨发走，
อองนั่นแหละ
杨发走，
อองไซเซอร์
嗯，
เมโอไซเอ
嗯，
เนี่ยมา อาโกเนี่ยมาเกเมื่อดาเยอะนะแต่เยอะโลเพียงเกเขาไปมีเสื้อชี
嗯嗯嗯，
หยุดหยุดช่วยน้อง ช่วยน้อง อย่า
嗯，马上到了呗，
อย่าอย่า
到了呗，
หยุด หยุดตรงนั้นเลย
嗯，头，
ช่วยหน่อยโอ้ท่านน้องละ อยู่ๆเมื่อเขาจะลุกขึ้นมาทำร้ายผมนะ ผมเลยให้เขาหยุด หยุดนั่นแหละตรงนั้นเลยนั่งตรงนั้น เข้าใจไหม ไม่เข้าใจเราจะต้องได้พูดคุยกัน ด้วย พลังหรือแรงแล้วนะเข้าใจไหม
အေးနဲ့သိလို့
ถ้าฟังไม่รู้เรื่องเราจะต้องได้คุยกันเข้าใจไหม
နဲ့သိလို့
แล้วคุณหมี มาทำอะไรกับคุณเสือในป่า ฮะ
อืม
อยู่ๆได้เจอกับผมมาลองสอบสวนชื่อเขาเขาชื่อหมีนะคนเนี้ยผู้ชายเนี่ย ส่วนผู้หญิงเนี่ยเป็นเสือนะ เขาแปลงกายมาอะไรเป็นอะไรหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ แต่เมื่อกี้เขาจะลุกขึ้นมาแต่ผมห้ามเขาไว้นะ ผมห้ามไว้ก็มึงเนี่ยมาเกตทาเมื่อดา อยู่นั้นเลย หยุด โอทนาลาเบเกอะไรยี่ เรียกขึ้นนะเวิร์นะ ไป ไอโดซานนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาทำร้ายกัน เมื่อเขาต่อสู้กันพี่พี่เพื่อน เฮ้ย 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 อยู่ๆเขาได้เกิดการทำร้ายกันขึ้นมา เฮ้ย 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 ก็มึงก็มึงบ่มีชีนะ
อืม อ่า อ่า อืม อืม ยา โอ้โห
เสียงอะไรอะพี่พี่เพื่อน ได้ยินไหม เนี่ย เมื่อได้
เออว้า
อาก็มีคิว่า
ว้า เออ
อืม เออ เยอะ อ่า อืเออ เออ อ่า เออ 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 อ่า เออ เออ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  อ่า เออ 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 เออเย่เย่อ่า အဲ့လိုအဲ့နဲ့ရေကိုအာอืม เออ เออเออ เออ
อ่ะก็
อ่าอู
คือตอนนี้ผมได้ยินเสียงเสียงปริศนาร้อง อย่างดังเลยนะ ทำให้เกิดการขนลุกขึ้นมาเลย ฟังเสียงด้วยนะพี่พี่เพื่อนฟังเสียงดูนะ ได้ยินไหมครับ ไหมครับพี่พี่เพื่อน ได้ยินเสียงมันไหม ได้ยินเสียงมันไหมครับ ได้ยินเสียงมันไหม ได้ยินเสียงมันไหมครับ เนี่ยเห็นไหม บอกใจพี่พี่เพื่อนฟังเสียงแล้วก็บอกผมหน่อยนะว่ามันเป็นเสียงของอะไร นะพี่พี่เพื่อน นี่นะนี่เห็นไหมคือผมจะนี่นะรอยเท้าของมัน เห็นไหมครับ นี่นะ นี่นะครับรอยเท้าของมัน คือ มันเป็นเสียงของเก้งนะพี่พี่เพื่อนนี่นะรอยเท้ามัน คือมันเป็นเก้งนะครับพี่บินเพื่อนครับ เป็นเก้งที่มากินลูกไม้อย่างเงี้ยพี่บินเพื่อน คือก็จะ มา หรือตกใจผม นะ มันได้เกิดการตกใจผมนะพี่บินเพื่อน แล้วทีนี้มันก็ กระโดดขึ้นไปยังบน ภูเขานะ พี่บินเพื่อนครับ ก็โอเคพี่พี่เพื่อนๆเดี๋ยวไว้เจอกันครับ ก็โอเคครับพี่พี่เพื่อนครับ คือตอนนี้ผมก็ได้ออกมายังข้างนอกแล้วนะพี่พี่เพื่อน ก็ที่ได้ยินเสียงเคก หรือเสียงร้องไอ้ดังๆนั่นน่ะพี่พี่เพื่อนครับ คือมันเป็นรอยตีนเก้งก็คือมันเป็นเก้งนะครับพี่พี่เพื่อนครับ ก็ใครที่ไม่เชื่อก็ลองไปฟังเสียงดูได้นะ ว่าเก้งมันจะเคกยังไงยังไงนะพี่พี่เพื่อนครับ ก็โอเคครับพี่พี่เพื่อนคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากผมต้องขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อไป ก็คือผมมารอบนี้ก็คือผมได้เจอหญิงปริศนาแล้วก็ชายปริศนาก็คือชื่อเสือแล้วก็ชื่อหมีนะ ไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรกัน นะ แล้วก็อยู่ๆเขาก็ได้เกิดการต่อสู้กันขึ้นมา ซึ่งก็ทำให้ผมงงมากก็โอเค ไว้เจอกันครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ